สวัสดีครับเรานะครับอยู่กับช่อง Oilmonz Channel กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับเราก็มี ข้าวแกงกะหรี่หม้อไฟไม่ง้อน้ำร้อนไม่ง้อไมโครเวฟนะครับ มานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูมาม่าหม้อไฟของประเทศไทยนะครับ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ตรงตัวไอนะครับ โอเค เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยว เราไปแกะกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตลุกไปหยิบอุปกรณ์แป๊บหนึ่งนะครับ โอเค
Okay.
และตอนนี้นะครับอุปกรณ์นะครับก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และอย่างแรกนะครับที่เราควรมีนั่นก็คือกรรไกรนะครับผม แล้วอันที่สองนั่นก็คือถาดกันหกนะครับ แล้วก็ เป็นน้ำนะครับ น้ำนี่นะครับจะเป็นอุณหภูมิปกตินะครับ เราจะไม่ใช้น้ำเย็นแล้วก็ไม่ใช้น้ำร้อนนะครับ โอเค เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เราไปแกะกันเลยนะครับ
You what?
นะครับแล้วก็จะมีปกเป็นอย่างนี้นะครับ บอกวันเดือนปีหมดอายุนะครับ ด้านในก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะเริ่มทำกันเลยนะครับท่านผู้ชม และสิ่งแรกที่เราต้องใส่ลงไปนะครับ นั่นก็เป็นข้าวซึ่งจะมีความอร่อยกว่าของไทยนะครับ เราจะใช้กรรไกรนะครับ เพื่อไม่ให้โดนหก นะครับ พอเราตัดแล้วนะครับ แล้วก็แกะตรงมุมออกนะครับ นะครับ แล้วเราก็เทข้าวลงไปในนี้เลยนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเราใส่ เป็นน้ำของข้าวนะครับ แล้วก็เทน้ำลงไปในนี้เลยนะครับ แล้วเราก็คลุกข้าวนะครับ ให้ข้าวมันอยู่ในน้ำนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ใส่ซอสของเขานะครับ เดี๋ยวหาวิธีแกะก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้มันหกนะครับ แล้วก็ใส่ซอสลงไปเลยครับ เราก็เก็บไว้ดีๆนะครับเดี๋ยวมันจะหก แล้วเดี๋ยวเราก็ต้องใส่อันนี้นะครับเหมือนจะเป็นซอสของแกงกะหรี่นะครับ ซึ่งต้องหาวิธีแกะ นะครับตรงนี้จะแกะอยู่ตรงตูดใต้ถุงนะครับ ที่แกะ นะครับผมด้านในก็จะเป็นซอสนะครับผม เรียกได้ว่า ใช้ได้เลยครับซอสของเขา น่ากินเลยครับ ด้านในเขาก็จะเป็นซอสอร่อยดีครับ เป็นข้าวแกงกะหรี่ที่อร่อยมากครับ โอเค แล้วเดี๋ยวก็เรากันครับ ต้องใช้ของเด็ดแล้วนะครับนั่นก็คือ ถุงร้อนนะครับอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราแกะกันเลย ถุงร้อนนะครับเราก็ต้องแกะพลาสติกออกก่อนนะครับ อันนี้นะครับเราก็ใส่ลงไปในนี้เลยนะครับท่านผู้ชม ก็จะเป็นแบบของไทยๆนะครับเดี๋ยวผมจะเรียกน้ำมาครับ นี่นะครับ เราได้น้ำแล้วนะครับแล้วมันจะมีขีดอยู่ตรงนี้นะครับเราใส่น้ำถึงตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราเทกันเลยครับ และเมื่อเราใส่ลงไปเสร็จแล้วนะครับ ให้ท่วมๆเลย
ความตื่นเต้นของผู้ฟัง
นี่นะครับใส่เต็มลงไปเลยนะครับใส่น้ำประมาณนี้เลยนะครับตามที่เขาบอกเลย ใช้สูตรนี้แล้วนะครับท่านผู้ชม ปิดไปนะครับรอ15 นาที ควันมาแล้ว นะครับท่านผู้ชม
2,000 years later.
ครับแล้วตอนนี้นะครับข้าวแกงกะหรี่ของเราก็ เสร็จแล้วนะครับแล้วหน้าตามันก็เป็นอย่างนี้เลยนะครับเหลือเชื่อมากเลยนะครับทุกคนว่ามันสุกได้อย่างไรนะครับ ด้านในก็จะเป็นข้าวก็สุกเลยนะครับหมูแครอทสุกหมดเลยนะครับเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะครับ เป็นแกงกะหรี่ไก่นะครับไม่ใช่กะหรี่หมูนะครับ หมูสุกนะครับ เดี๋ยวมาดูข้าวกันนะครับ ข้าวก็สุกนะครับท่านผู้ชม อร่อยมาก ไม่เผ็ดนะครับ นะครับหน้าตาเป็นแบบนี้เลยเป็น ข้าวแกงกะหรี่ที่อร่อยมากเลยครับ นะครับแล้วมันก็มีรสชาติแบบอร่อยมากเลยนะครับเป็น สะดวกมากเลยนะครับเป็นหม้อไฟที่ดีมากเลยนะครับเพราะว่าจะพกไปไหนก็ได้นะครับแต่คำเตือนนะครับอย่าเอาไปตากไว้ในรถนะครับเพราะว่ามันจะมีถุงร้อนนะครับถ้าโดนแดดอาจจะเป็นอันตรายได้นะครับ ก็ถ้าใครอยากดูคลิปถ้วยไฟของมาม่าของไทยนะครับก็ ตัวไอเลยนะครับ แล้วล่ะใครอยากกดติดตามช่อง Oilmonz Channel ก็กดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของพวกเรานะครับสวัสดีครับ